มีทั้งวันทั้งคืนว่ะขอโทษ
ใช่โอ้
แกงโฮะแกงมนุนเชื้อผักกาด แกงน่ากินขนาด
แกงกระด้าง อ๋อแกงอ่อมฟังความอร่อยนะ แกงก็ได้ทอดก็ดีนะครับ
หนังไก่หนังไก่โอ
แม่ค้าคนงามหน่อย
อยากกินหลายรอบหลายรอบนะคะ นี่มันอร่อย
อ๋อ สวัสดีบรรยากาศยามแลงที่จังหวัดเชียงรายนะครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่กาดหลวงเชียงรายอยู่กับหอนาฬิกาสวยๆในยามเย็นทักทายคนนี้สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
โอ้โห
มาแอวเจียงไฮ้
บรรยากาศยามเย็น ครับ
พลาดไปได้ที่ไหนมาเดินกาดหลวงเชียงรายยามเย็นนะเจ้าปักหมุดมาถึงแล้วก็หาที่จอดรถข้างๆฟุตบาทกันนะ
ครับ บรรยากาศคึกคักมากเลยอะผู้คนมาจับจ่ายใช้สอยนะครับ
ที่สำคัญของกินเยอะมาก
ครับ
ไปค่ะลุยกันเถอะไปที่
ป่ะพากันมา
ลงดอยมาพอดีว่ามีหน้าพิเศษเนาะ
ครับ ก็เริ่มมามีของขายและมีกระชายมีกล้วยดิบนะครับเนี่ยครับ ครับ ไปเดินดูของกันเพลินๆนะครับ เอาใจสายเดินตลาดกันนิดนึงนะครับโอ้
หอมๆนี่มอเตอร์ไซค์
หอมไก่ทอดก็มี
มาสบายจอดนี่เลยมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์ก็จะสบายสะดวกสบายนิดนึงนะครับหาที่จอดได้ง่ายส่วนรถยนต์ก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับ มีไข่ทรงเครื่องไม้ละ20นะครับเนี่ย ไปเดินต่อครับ น้ำเต้าหู้นมสดสังขยา
เริ่มตรงไหนก่อนดีนี่พูดแล้วก็เดินรอบเหรอ
ได้เลย ได้
นี่บรรยากาศยาวไปนู่น
วันนี้ยังก็ชอบเดินตลาดอยู่นะสายตลาด <laughs> ครับ วันนี้เอาบรรยากาศมาฝากนะครับ
เจ้า
อ่ะ
ไข่เป็ด
ไข่เป็ด
ไข่
ครับ ผลไม้มีส้มนะครับ
10 บาท20 บาทเลยนะเจ้า
ของทอดไก่ทอดนะ
เหนียวก็มี
เดียวกันได้นะจ๊ะ
ไก่ทอดไทยใหญ่สายทองนะครับ
หนังไก่ก็มี
10 บาท20 บาทเลยเจ้าเดี๋ยวได้กินได้เลยค่ะ
ครับ
กล้วยก็มี
ด้วย
ใหญ่เกินไป
ครับ
โอ้
<laughs>
ฮักเกิงได้จ้ะไม่ต้องเมาเนอะ
อ่ะ
เดี๋ยววนไหมเนอะ
ครับผมว่าแม่ค้าบอกว่าครึ่งหนึ่งก็ขายอ่ะ
เดี๋ยวแอลนี่ มาลืมมาลืม
เดี๋ยวมาใหม่
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ
สีใหญ่นี่ให้หมด
แม่ค้าบอกว่า ครึ่งหนึ่งก็ขายอ่ะจัดไป เดินเลาะดู
โรตีกรอบ
โอ้ยามเย็นนี้คึกคักมากแล้วนะครับ เดินก็ระวังมอเตอร์ไซค์
มีทั้งตอนเช้ามืดแล้วก็ตอนเย็น
มีสองช่วงใช่ไหมครับ
สองช่วง
อ๋อ มีช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะครับ ป่ะไปในตอนระวังมอเตอร์ไซค์คนนี้ยัง ดูดีๆ
จะเริ่มก่อน
ครับ
หาจุดเริ่มต้นก่อน อันนี้ ยังมาเจอจุดเริ่มต้นจ้ะเลยวะ
ครับ โซนข้างนอกนี่ก็อลังการนะนะ ดูซ้ายแลขวาระวังรถมอไซค์กันนิดนึง ป่ะข้ามมายัง
เริ่มตรงนี้แล้วกัน
ข้ามไปเลยลองมอไซค์นะไปเลยครับ โอ้มะม่วงแผ่นนะครับ ของกินสุกก็มีขนมของหวานนะครับ แคบหมูแคบหมู
แคบหมูหมูยอขนม
หมูยอนะครับ ครับ
เราเดินซอยข้างในดีกว่าเนาะ
ครับ ป่ะไปเลยดีกว่า เห็ดแห้งนะครับ เหมือนเลาะมาแล้ว
น้ำพริกแกงหอยแกงเมืองเมืองโอ้ควันร้อนๆเลย
โอ้แกงหอย ครับของกินเมืองเมืองบ้านๆนะครับนะ
ใหม่ๆสดๆเลยนะ
แกงฟักทอง
แกงเฮียแกงมะแขวน
แกงผักกาด อ่ะ อะไรเอ่ย
โห หิวเลยเนี่ย
โอ้โห
กลัวเห็นใจเนาะ
คือคักว่าครับยามเย็น
แกงโฮะแกงมะนุนเจียวผักกาด
แกงโฮะ
หลากหลายเมนูปลาทอด
ปลาทอด
จานเท่าไหร่ ยาว
หลากหลายนะ
น้ำบอน
หลามบอล ตำมะนุน
น้ำบอนตำมะนุนแกงหยวกกล้วยเนาะ ยำแบบแปบ
ยำแป๊บ
คืออย่างเดี๋ยวก่อนเรื่องนั้นเนอะเลงแก้มเดียว
ครับขอเล็งก่อนเนาะ แต่ละอย่างน่ากินหมดเลยครับ อ่ะเดินดูก่อนโรตีสายไหม ไข่เค็มยำหนังเลย
ยำหนังแกงกระด้าง
ครับ
แกงน่ากินขนาด
ยำหนังแกงกระด้าง ครับ
แกงกระด้าง ปลาไหลเลยนะ
ครับ อ่ะ สลัด
ทำละโอ้ส่วนมากของกินพื้นบ้านนะ
ของกินสุกเยอะแยะมากมายเนาะ ไม่ต้องทำกินแล้วมาซื้อที่ตลาดนี้ครบจบเลย
ครบจบมีลาบทุกอย่างเลย
ครับ ครับลาบควาย
ลาบป่า น้ำเงี้ยวกระเจ้า
อ๋อแกงอ่อม
อ่อมโอ้หม้อดินเลยนะ
ครับโอ้
อ่อมจิ้นงัว
ชิ้นหนึ่ง
จิ้นนึ่งกับมีเจ้าน้ำพริกข่า
ครับเป็นชิ้นหนึ่งนี่ ครับ ครับผมข้าวดูกันเนอะ
ทำกันจีน
ข้าวกันจีน
ข้าวกันจีน หรือข้าวเงี้ยวนั่นเอง ชิ้นส้มตัวนี้
โอ้น้ำตก
ครับน้ำตกเนาะ ครับ ตามจานต่อจาน
ส้ม
ครับ
หลายเมนูนี่อาหารใต้ อาหารใต้อาหารเมือง
เนี่ยเจ้าน้ำพริกเนี่ยแหละอ่อนนั่นน่ะ
อาหารใต้นี่ก็จะรสชาติจัดจ้านนะครับ
คั่วหอยโขม
ครับ
ผัดแหนม
โอ้
ฮัลโหล
โอ้โห ไม่หวานไม่ไหว ก็เลิกงาน เลิกเรียนก็มาดู
เผื่อเป็นทางเลือกเนาะแอวเจียงไฮ้ยามเย็นนี่ซื้อไปไว้กินพุ่งไป
ของกินยามเย็น ครับ ได้หมดครับ ป่ะ
ข้าวเหนียวกับเจ้านี้
ครับผม
อยากครับ ซื้อข้าวกันแล้วของกินยังไม่ได้
ครับยังได้ข้าวเหนียวละ
นี่อย่างคะนี่
ข้าวเหนียวขาวครับ
ข้าวเหนียวขาว ต้นหองามงามเนาะ ค่ะ
ครับ ได้แล้ว10 บาท10 บาทไป
ไข่เค็ม
ไข่เค็ม
น้ำหนังแกงกระด้าง
ชอบยำหนังมากเลย
มันแปลงามงามเนาะใส่ตองไว้เนาะ
ครับ ได้
โอ้โห หน้าหนาวนี่ต้องแกงกระด้างเนาะ
<laughs> ครับ
มีทุกฤดูอ่ะ โอ
นี่ครับ
้
เดี๋ยวดู ไปต่อเนื่องครับ
โอ้น้ำพริก
โอ้โซนของกินเมือง
โซนน้ำพริกก็มีหมูทอด
น้ำพริก มะเขือนะ
หมูทอดไปกินหน่อยไหมพรุ่งนี้
ดูหมูทอดได้ปะ
ลัดมาซอยนี้ดีกว่า
ครับ
อันใดก็อยากเดิน
โอ้ตับไก่ก็อยากกินนะเนี่ย
ขีดในเจ้า หมูทอดได้ข้อไก่ทอดเจ้า ขีดละได ขีด40ค่ะ
40 40
40พรุ่งนี้เจ้าเนาะ เบรกน้ำพริกก่อน
น่าลานตาเลยกัน
ค่ะ
เอาอะไรอีก
เร็วไปตังปุ้นดีกว่าสู้ปุ่นดูนี่อย่างนะ
มา บวกกับ
ปลาสเปด
แกงปูนา
โอ้โหลำขนาดนี้ เหมือนออดปูเนาะ
ครับ มันนึ่ง
เนื้อโอกับเมียเบียร์ ขยะ
ปลาดุก
ไปตาแดงได้แล้ว
ได้แล้ว <laughs>
ผักลวกไหมพรุ่งนี้
ได้แล้วนะ ครับ
มาบูดก็หาผักลวก ลบก่อน
อ่ะไปซอยไหนต่อ
ตรงไปเรื่อยๆ
ไปวกไปอีกใช่ไหม ไปเลยครับ
เจ้าพี่ออสละ
ส่วนที่ก็ต่อด้วยผักลวกต่อนะครับ
ต้องกินกับผักลวกนะหมูทอด
ครับ
จะได้บเรียน
ไปต่อ
เดินไปค่อยๆเดินไป
<laughs> การจราจรติดขัดนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงเลิกงานนะครับ
ได้เล่นตัวมือนะ เลิกงานเลิกเรียนเนาะ
ใช่เลิกงานเลิกเรียนก็มาซื้อของกินกันยามแลงนะครับ
30
ปลาร้าหมูก็มีหมูเตะนะครับ
นู่นย่างร้อนๆสวัสดีค่ะ
ใช่
หมูปิ้ง 200จ้ะ เยอะมากของกิน
ครับ ละลานตา
คนปิ้งจากด้านไปด้านนะ
โอ้ แบบนี้เลยครับ
ได้แค่
ขนมปังพออร่อยนะ ลาบไก่ก็มี
สดก็มี ที่ยายมันก็
ครับ โอ้ปลานิลปลาดุก อ่ะ ต้องเดินหลบกันนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะชนกันโอเคข้างเล่ ครับ ผัดเผ็ดปลาดุก แอบสนใจเลยข้าวต้มเหรอ <laughs> ครับ
จ๊อบเป็นเจ๊ข้าวมันอ๋อข้าวลูกงากะค่ะ
ต้มข้าวมันนะ ครับ
เจ้า
ใส่กะทิเลยกะ
ไม่ได้ใส่ค่ะแต่ใส่งาเยอะมันเจ้า
อ๋อเป็นข้าวสวยกะแม่
ห่อละ 10 บาทใหญ่ ห่อ10 บาทลูก
อืม
ข้าวสวยกับข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวเจ้า
อ๋อ ข้าวดูงาสักอันผูกเสียก็
บะเสียเจ้ามันมีแต่งาบะได้ลูก
อ๋อ
นี่จะหมดละ
ข้าวงา โอ้
เอาอันนึงค่ะแม่
อันหนึ่งเนาะ
เจ้า
10 บาท10 บาท
10 บาท10 บาทโอ้ของกินราคาถูกมาก
ครับ
เนอะกาดหลวงห้องกาดหลวงแมลงเนาะ
เจ้านี่การหลวงแมลงเจ้า
มาเจ้าเปิดก็มีเนาะ
กาดหลวงตอนเย็น
เจ้าแม่เจ้าก็มีลูก
เคยมาเช้าแต่มาสายไง
ครับก็เลยมาเย็นดีกว่า
ต้องมาถ้ามาเจ้าต้องมาเจ้าเลยเนาะ
ครับ
เจ้าเขาจะเข้าทั้งวันทั้งคืนนะลูกกันเนี่ยปึ๊บ
ตีห้า
อื
5 ทุ่มก็จะมีแม่ก้ามาเห็นชุดเนี่ยอยู่ถึงเข้าแจ้งเนี่ยลูก
ม ครับ
โอ้ แช่เค็มเจ้า
ทั้งวันทั้งคืน
ป่ะขอบคุณครับ ขนมสาคูนะ
เกี๊ยวปากหม้อจ้ะ
ข้าวเกรียบปากหม้อนะครับ ขนมหวาน20 บาทครับ ปลาซิวทอดหนังไก่ทอด โอ้โห
ของกินอลังการเนาะ
มีหลากหลายมากๆเลยอ่ะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นของกินสุกเยอะนะครับ ครับ พริกแกง
ผักสด
ต่างๆไป ต่อเนื่อง
ผักสดๆเลย
ใช่แล้วไปไหนต่อครับ
เอาพอผักสดเนาะ
น้องเอาไปไหนฮะ
ขนมใส่ไส
ใส่ไส้เจ้า
้
<laughs>
ห่อใหญ่ๆเลยโอ้ผักกาดงามงาม
ใช่โอ้
จานเท่าไหร่
ผักกาดดองไก่ก็มีนี่ โอ้โห
ข้างนอกเหรอเสีย
ครับ
ไป
แล้วแต่คนนี้นะครับ Beerทริปตามเป็นผู้ตามที่ดี
ถ้ากินอย่างบอกเนอะ
ครับ โอ้ได้เยอะเลยเนี่ย <laughs> เพิ่มแป๊บเดียว เออแป๊บเดียวนะครับไป
นี่จะเป็น ผักผลไม้ละไปที่ฟังนี่นะ
อย่าลืมซื้อกล้วยคุณป้านะเมื่อกี้นี่ <laughs> เขาสาแบ่งขาย
มีครบทุกอย่างให้เลือกสรรผลไม้
ครับ โอ้แตงไทย
แตง สับปะรด
ผลไม้นะครับ
จบอยู่ที่ตลาดเดียวเลยเนาะ
ใช่
ไปต่อ ทุกคนเอาปลาขายเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงกัน
นะครับปลานะครับ หน้านู่นนะ
มีทั้งวันทั้งคืนว่ะปะโท
ใช่โอ้ปลานิล
ป้านิ่น
บังเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาไปทอดเนาะเอาไปแกงก็ได้ทอดก็ดีนะครับ
สวยๆเลยเจ้าดูเนื้อเป็นใสๆเลย
ใช่
ห้องแกงส้มทอด
บังเสร็จเรียบร้อยนะครับ
มะนาว10 บาทซื้อติดรถไปบ่
ได้เผื่อทำอาหารนะ
ได้ได้แหละ
ได้ละ
มีก็ บาท10 บาท หอมแดงก็ บาท10 บาท
เผื่อได้ทำอาหาร
คนละแบบกะอะไรสิ อ๋อมันแปลงกันเนาะนี่ก็ได้เนาะ
อันนี้มันจะมีตำหนิหน่อยนะอย่างนี้นะ
อ๋อนี่
ช่วงนี้หอมมันขาด
หอมขาดกะ
ครับ
ไปต่อ
อ่ะได้ละ เดินต่อครับ
อ้าว
เคียงหมูเห็นเนื้อหมูสวยๆเลยนะครับ ผลไม้
หลังหันไปโซนนู้นแล้วก็
ครับ
กลับ
ได้ อ่ะไปเลยต่อขนุน
ขนุน
<laughs> ได้ขนุนมาละครับ
ไป วนออกข้างนอกนี่ เผื่อมีอะไรกินจุกจิกจุกจิก
อ่ะมาบรรจบที่หอนาฬิกาอีกครั้งหนึ่ง
ไปหา คนใจได้ปริญญา
เอาไหม
โอ้น่าสนเอาไหม
20
โอ้หอมๆเลยอ่ะ ไอทิพย์ชอบกินปลาทู <laughs> ไปเดินต่อ
เนี่ยฉันต้องหากันอันนี้มัน
แหนมซี่โครงทอดมันปลากรายนะครับผักสดต่างๆนะครับ โซนทะเลนะ
มีทุกอย่างให้เลือกสรรจริงๆทั้งวันทั้งคืน
ครับ ปลาหมึกกุ้ง
บะมุดบะมุด
ละมุด
นี่เป็นฤดู
ปลอดสาร ครับ
นี่บะมุดบ้านแน่นอน หวานหวาน
โอ้บัวหิมะเนี่ย
บัวหิมะบนดอยแน่นอนเลย
ครับ
มีเต้าหู้แต่นั่นน่ะ
ครับใช่ไหม
ทอดกินเต้าหู้ ทอดทอดทอด
ไอ้ย่างเจ้าบอกได้นะเจ้า
ครับ
ฟางข้าวเหนียว5 บาท
หมูสดสด
แล้วละจ้า
เบียร์ตับปิ้งไหม
ใช้นี่เลย
เอา
นี่ตับอย่างเจ้านี่
ตั้มหมูเจ้า
ตับไก่
ตับไก่มีไหมครับที่ตับไก่เนาะ
ไก่เนาะ
ตับไก่ค่ะ
ไก่
โอ้รุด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 แม่
เอาไก่เนาะ
ได้ทั้ง
เอาหมูอันเนอร์
ได้ของกินมาแล้วจัดไปนะครับ
เท่าไหร่ค่ะ เอ๊
ครับอ่ะได้แล้ว
เสาแบงสาวเถอะ
ไป ตาม
ถูกแล้วเนาะเอาสาวเอา10 บาท
ดอยไปไหมเนี่ย
อ๋อแม่นครับ <laughs> ครับ
ก็จำได้ไง
อ๋อขอบคุณครับ
ค่ะ
ที่ตามเนี่ยที่ตามเนี่ยครับ
ขอบคุณเจ้าหน้าครับ
เอาจะหมดแล้วนี่
จะหมดแล้วเนาะ
อันสุดท้ายน่ะแฟนรออ่ะ
โอ้จะหมดละ
ไก่ต้มน้ำปลากะเจ้า
คร
โอั
บ
้
โอ้ขายดีแต่เนาะครับ <laughs> ครับ
อันสุดท้ายนะแฟนหล่อชมพู่ก็มี
อ่ะผลไม้
เจ้าเอาไหมคะคู่กับหวานนะเจ้า
ของกินเยอะมาก
ครับ
เอาวาดเอาไหวส้มก็เต็มรถ ปลาแดดเดียวก็มี
มาโดสุกพร้อมทาน
กระโดกปัดนี่เต้าหวย
ครับ รากบัวแปะก๊วย
ดับชาย
จับชายตีนไก่50 50
ทอดร้อนๆมาเสิร์ฟมาขาย
ก็ อ่ะ ไม่พอก็ทอดมาเพิ่มนะครับนี่เทเข้าไปเติมของเข้าไปนะครับ ครับ
หมดยังตักถอดตั้งคุณมาขายตั้งพี่
ใช่
โครงไก่สองอัน เอา10 บาทเด้อ
ไป เอาอะไรต่อ
เดินเล่นก่อน
น่าจะประมาณนี้เนาะ
แม่ โอเคแล้วเจ้าเดี๋ยวไปเอากล้วยก่อน
น่าจะประมาณนี้ ครับก็
สัญญากับคุณป้าไว้ว่าจะไปกินจะแบ่งกล้วยครึ่งนึง
เมื่อกี้ขายหวีละ60แต่เราขอซื้อครึ่งหนึ่งแล้วกัน <laughs> เพราะเยอะเกินไป
ได้เลยค่ะมาแอลกันได้เจ้ามาเจียงไฮ้ห้ามพลาดกาดหลวงเจียงไฮ้เนอะ
ครับ
มีทั้งวันทั้งคืนเมื่อ11 โมงดอกเมื่อคืนจะมาขายถึงเจ้าเลยเจ้าระวังชนคนแล้วก็รอบแรงก็จะมีบายๆ
ครับ
ถึงเปาะ11 โมงเมื่อคืน
ครับ
ไป
อ่ะตามสัญญาครับ <laughs> มาแล้ว
ครึ่งหวีเต็มหวีนี่หมอมดแน่
ครับ
จะเน่าก่อน ครับ
ได้แล้วโอ้โหเยอะมากเลยเนาะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับใครดีใครดีครับ
ได้ซื้อไก่ทอดก่อนนะ
คนงาม เอาหนังไก่ไหมหนังไก่คนงามไหม
อันไหนไหม
บาท20 บาท
ไป อุดหนุนก่อนครับ อุดหนุนไหมคะคนงามหน่อย
ควรมาซื้อ หนังไก่ทอดไหมคะคนงามก่อน
อย่างคนอย่างนี้เป็นคน สวยชิ้นนรกนั่นแหละค่ะ
<laughs>
ไก่ทอด
อุดหนุนไหมคะคนงามหน่อย
หนังไก่หนังไก่โอ้นิ่มใจละโจ๊กคิดอัน
นางไก่
ครับ
20 บาทเจ้า
20 บาท 20 บาท
ซาวบาทซาวบาทเนาะครับ
เจ้าขอบคุณค่ะอร่อยนะคะถ้ากินรอบนึงอยากกินหลายรอบหลายรอบนะคะ
ถ่ายรูปกับไปกับป้าหน่อยดิ
นี่มันอร่อยมากค่ะ
อ๋อ อร่อยมากเลยนะจัดไปครับ
เจ้า
เอาถ่ายรูปคนงามกับพี่หน่อยดิ
กรอบกรอบ
<laughs> อ่ะไปหนึ่งนะหนึ่งสอง อีกรูปหนึงนะครับหนึ่งสอง ขอบคุณครับ
ขายดีขายดีเด้อ
ขายดีขายดีครับแม่ค้าเนี่ย อ่ะ
ค่ะ
สวยละใจดีอ่ะ
Beerทริป
<laughs> ครับ
ไปต่อพอแล้วดู ขนาดมาซื้ออย่างนะ
ครับ
ป่า
ไป <laughs> ครับ อุดหนุนไส้กรอก
หน้าโรงเรียนเนาะ
สารนะครับ
ใช่ค่ะขายทุกวันเลยเนาะ
หอมๆเลยนะครับ
หอมหอมจริงๆสองก็ได้ก็ถ้าจะล้ำ มีตัดให้เรียบร้อย
ครับ
ขนาดแบบอยากซื้ออย่างนะ
เยอะแยะมากมาย <laughs> คนนี้ยังตลาดแตก <laughs> อ่ะ
ระวังร้อน ถึงโต๊ะนั่งกินไปนะ
ครับ ฟิน อร่อยครับ
อร่อยมาก อร่อยจริงกลมกล่อม ไปแล้วเจ้า